มีความเหมือน9ดาราชายรุ่นน้อง ที่บังเอิญหน้าคล้ายนักแสดงชายรุ่นพี่ นึกว่าเป็นพี่น้องแท้ๆ จะคล้ายกันมากแค่ไหนนั้น ไปชมกันเลยครับ เริ่มกันที่พระเอกดาวรุ่งไมกี้ปณิธาน หนุ่มหล่อลูกครึ่งไทยเยอรมันวัย 21 ปี ที่บังเอิญมีใบหน้าหล่อเหลาเหมือนกับพระเอกรุ่นพี่อเล็กซ์เรนเดล หนุ่มหล่อลูกครึ่งไทยอังกฤษ นอกจากจะเป็นพระเอกที่มีใบหน้าคล้ายกันแล้ว ยังเป็นพระเอกที่มากด้วยความสามารถ อีกทั้งฝีมือในด้านการแสดงที่ทำให้สาวๆ ต้องเทใจขอเป็นแฟนคลับเลยทีเดียวครับ นักร้องหนุ่มตั้มวราวุธและนักแสดงสายฮาเอมวิทวัฒน์นับว่าเป็นอีกหนึ่งคู่นักร้องและนักแสดงสายฮาที่มีความคล้ายกันไม่น้อย ไม่ว่าจะเป็นรูปร่าง โครงหน้า หรือแม้กระทั่งความฮาของทั้งคู่ที่เหมือนกัน และเมื่อทั้งสองได้มีโอกาสมาเจอกันในคอนเสิร์ตก็สร้างเสียงฮาให้กับแฟนๆจนแฟนๆต้องร้องเอ๊ะคนไหนตั้มคนไหนเอม วินเมธวิน นักแสดงหนุ่มวัย 25 ปี และดีเจรุ่นพี่มะตูมเตชิน เป็นอีกหนึ่งคู่ที่ใครเห็นแล้วก็ต้องอึ้ง เมื่อนักร้องและนักแสดงหนุ่มวินเมธวิน ได้มาออกรายการแฉข่าวเช้า เพื่อโปรโมทผลงานเพลงใหม่ ไม่ได้ทันได้บอกเธอ งานนี้ดีเจมะตูมผู้ดำเนินรายการก็ได้มีโอกาสแชะภาพคู่ร่วมเฟรมกัน ก็ทำให้แฟนๆ ต่างตกตะลึงกับใบหน้าของทั้งคู่ที่มีความคล้ายกันมากๆ ถ้าบอกว่าเป็นพี่น้องกันนี่เชื่อเลยแหละครับ ด้านนักแสดงขวัญใจวัยรุ่นพีพีกฤษฏ์และพระเอกหนุ่มรุ่นพี่ต่อธนภพเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่นักแสดงที่มีความคล้ายกันมากๆ ปากนิดจมูกหน่อย โครงหน้าโครงตาคล้ายกันหัวจรดเท้า จนแฟนคลับของทั้งคู่นั้นยังแซวว่าภาพคู่ต้องมา งานซีรีส์ก็ต้องมี หลายคนบอกว่านี่คือแฝดพี่แฝดน้องเห็นแต่ที่เห็นต่างคือเอวของพีพีที่บางสะโอดสะองซะเหลือเกิน นักแสดงหนุ่มหน้าตี๋ปีโป้ณัชพันธ์นักแสดงหนุ่มเจ้าบทบาทวัย 25 ปี ที่มีความหล่อตี๋คล้ายนักแสดงรุ่นพี่เคเลิกสิทธิชัย หากพูดถึงเรื่องความเหมือนจนงง ต้องยกให้กับคู่นี้ไปเลยล่ะครับ เพราะแม้แต่แฟนคลับเองก็ยังแยกแทบไม่ออก แถมหลายคนก็ยังคงคิดว่าทั้งสองนั้นเป็นแฝดกันจริงๆ ก็จะไม่ให้คิดแบบนี้ได้ยังไงล่ะครับ เพราะหน้าเหมือนกัน รอยยิ้มก็เหมือนกัน รูปร่างก็ยังเหมือนกันจนคนทักผิดทักถูกเลยทีเดียวครับ นนท์อินทนนท์นักแสดงจากภาพยนตร์เรื่องพี่นาคซีวัย 35 ปี ที่บังเอิญมีใบหน้าคล้ายกับนักร้องรุ่นพี่เป๊กผลิตโชค นับว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่ดูดีหล่อละมุนสไตล์โอป้ามากๆ มองแวบแรกแทบทักผิดคนเลยทีเดียวหรอครับคุณผู้ชม กันสมายชนกัน นักแสดงหนุ่มมากความสามารถวัย 28 ปี เป็นที่รู้จักจากซีรีส์ Love Sick The Series รักวุ่นวัยรุ่นแสบซีซั่น1และ 2 ที่มีความหล่อเหลาหน้าตาดี เหมือนกับนักแสดงรุ่นพี่อย่างหนุ่มนัทอติรุธแถมยังมีใบหน้าที่คล้ายกันอีกด้วย เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่หลายคนมองเว็บแรกต่างคิดเหมือนกันเลยว่าเป็นพี่น้องกันแน่ๆเลยแหละครับสำหรับคู่นี้ เบนจามิน โจเซฟ นักแสดงหนุ่มลูกครึ่งไทยอังกฤษ วัย 32 ย่าง 33 ปี จากภาพยนตร์เรื่องโฟร์คิง 2 และมีผลงานอื่นๆ อีกมากมาย แถมหนุ่มเบนจามินนั้นยังบังเอิญมีใบหน้าเหมือนกับพระเอกรุ่นพี่ อย่างหนุ่มซันนี่สุวรรณเมธานนท์อีกด้วย เรียกได้ว่าหล่อแพ็คคู่สไตล์ลูกครึ่งด้วยกันทั้งคู่เลยแหละครับคุณผู้ชม ปิดท้ายกันที่พี่ป๋อมแปมนิติ นักแสดงและพิธีกรสายฮาจากรายการทอล์กกระเทย ขึ้นชื่อเรื่องความเหมือนไม่ว่าจะมองมุมไหนก็มีความน่าคล้ายกับพิธีกรรุ่นพี่อย่างดีเจเพชรจ้าวิเชียรแฟนคลับได้เห็นต่างเข้ามายืนยันเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าเหมือนจริงๆนึกว่าฝาแฝดเลยนะเนี่ย ไม่พลาดข่าวสารเรื่องราวใหม่ๆจากทาง 108 Story อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ